สี่ราศีดวงมีเสน่ห์แรงเกินต้านเรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้งสี่กลุ่มธาตุและสี่ดาวราศีนะครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับที่ในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยดวงเสน่ห์ของคุณเองเนี่ยหรือออร่าในความเป็นคุณเนี่ยจับตาเข้าที่เข้าทางไปซะหมดเรามาดูคำทำนายทั้งสี่ราศีนี้ครับลำดับที่หนึ่งเลยคือชาวราศีเมษครับลำดับที่สองคือชาวราศีสิงห์ครับลำดับที่สามคือชาวราศีตุลครับและลำดับที่สี่คือชาวราศีธนูครับต้องบอกเลยว่าทั้งสี่กลุ่มธาตุและสี่ดาวราศีนี้เองเนี่ยดวงเด่นมากๆกับเรื่องของความมีเสน่หานะครับตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยทีเดียวนะครับคือดูดีไปซะหมดนะครับมีแต่คนอยากคุยด้วยนะครับไปสมัครงานไปของานนะครับหรือว่าไปขอความสำเร็จก็จะได้ความสำเร็จตอบรับกลับมาเพราะภาพลักษณ์นะครับหรือความมีเสน่ห์ในความเป็นคุณเนี่ยมันดูดีซะเหลือเกินนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับคือชาวราศีเมษครับต้องบอกว่าชาวเมษเองเนี่ยมีออร่าเปล่งประกายในความเป็นคุณครับเพราะว่ามีเรื่องของดาวอังคารนะครับแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาร่วมอยู่กับดวงชะตาของคุณนะครับดาวอังคารเนี่ยส่งผลส่อแววกับเรื่องของความเจิดจรัสแบบไม่ยั้งคิดนะครับรวมถึงดาวศุกร์เองเนี่ยก็ช่วยทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นนะครับหยิบจับทำอะไรก็ส่งผลแห่งความสำเร็จนะครับหยิบจับทำอะไรก็เป็นงดงามไปซะหมดนะครับหรือดูดีไปซะหมดทุกเรื่องเลยทีเดียวก็เลยทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยตกเป็นลำดับแรกนะครับที่จะมีเรื่องของเสน่หาในทางที่ดีครับลำดับที่สองคือชาวราศีสิงห์ครับต้องบอกเลยว่าชาวสิงห์เองเนี่ยมีดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำดวงชะตานะครับรวมถึงส่งผลร่วมกับดาวศุกร์อีกด้วยนะครับก็เลยยังทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เองเนี่ยน่าหลงไหลน่าค้นหานะครับเมื่อเข้าไปติดกับดักของชาวราศีสิงห์แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยออกมาจากชาวราศีสิงห์ไม่ได้เลยทีเดียวนะครับอาจจะต้องตกหลุมรักเขาอย่างจริงจังนะครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีตุลครับต้องบอกเลยว่าชาวราศีตุลเองเนี่ยมีดาวศุกร์นะครับร่วมอยู่ในดวงชะตานะครับส่งผลทำให้ส่งเสริมเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสามารถนะครับคืองานก็เด่นนะครับภาพลักษณ์ก็ดูดีนะครับมีแรงดึงดูดที่ดีมากๆนะครับใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตานะครับทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ลำเนินไปอย่างง่ายๆนะครับหยิบจับทำงานอะไรก็เป็นผลดีนะครับมีคนคอยส่งเสริมทำให้ก้าวหน้านะครับประสบความสำเร็จดีเยี่ยมนะครับลำดับที่สี่นะครับลำดับที่คือชาวราศีธนูนะครับต้องบอกเลยว่าชาวธนูเองเนี่ยเด่นมากเลยคือมีดาวพฤหัสนะครับโคจรอยู่ดวงชะตานะครับส่งผลต่อเรื่องของการผจญภัยนะครับหรือว่าการเดินทางแบบนั้นนะครับจะทำให้คุณเนี่ยมีคนมาตกหลุมรักนะครับหรือนะครับจากการเดินทางเองทำให้ตัวคุณเองเนี่ยพบเจอโอกาสที่ดีพบเจอคนที่ดีพบเจอมิตรบริวารที่ดีพบเจอความรักที่ดีนะครับมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันทำให้ตัวคุณเองเนี่ยทำอะไรก็ง่ายไปซะหมดนะครับขอร้องขอความช่วยเหลืออะไรก็ง่ายขอความรักจากใครก็ได้รับความรักในทางที่ดีอะไรที่ไม่ชัดเจนและคลุมเครืออยู่จะคลี่คลายและชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับทั้งสี่ราศีนี้ครับถือว่าดวงเด่นมากๆกับเรื่องของความมีเสน่หานะครับหรือ แรงออร่าเนี่ยที่ออกจากดวงชะตาส่งผลทำให้ชีวิตราบรื่นตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ครับ